สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งนะครับ และในวันนี้ผมก็มีต้นไม้ชนิดหนึ่ง มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ หรือบางท่านอาจจะรู้จักแล้วก็ได้นะครับ ว่าต้นไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าอะไร ต้นไม้ชนิดนี้นี่ มีลักษณะคล้ายๆกับ ต้นรวยไม่เลิกนะครับ แต่จะมีจุดที่แตกต่างกัน อย่างที่เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่ามีจุดต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามารู้จักชื่อของเจ้าต้นไม้ชนิดนี้กันก่อนนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือต้นหอมทะเลทรายนะครับ ลักษณะของเขาก็คือจะมีหัว ที่คล้ายๆกับหัวหอมนะครับ เขาก็เลยได้ชื่อว่าหอมทะเลทราย แต่กลิ่นจะหอมหรือฉุนหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ และก็กินได้หรือไม่นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะก็ยังไม่เคยลองกินดูนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของเขาก็คือจะขึ้นกันเป็นกอนะครับ จะมีหัวที่เรียงซ้อนๆกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะโดดเด่นของ ต้นหอมทะเลทรายนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจรดน้ำต้นไม้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็รดให้เขาแค่ สองถึงสาม ครั้ง หรือว่าเรานึกขึ้นได้แล้วก็มาลดให้เขาก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าโดนน้ำเยอะๆนี่มีสิทธิ์เน่าได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างว่าต้นหอมทะเลทรายกับว่านรวยไม่เลิกแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยอันดับแรกเดี๋ยวเราลองมาเทียบกันดูก่อนนะครับ จะเห็นว่าลักษณะใบของว่านรวยไม่เลิกกับ ต้นหอมทะเลทรายก็คือใบนี่ ถ้ามองกันแบบผิวเผินแล้วก็ แยกกันแทบไม่ออกเลยนะครับ จะเห็นว่าก็มีลายจุดเหมือนกันนะครับ และก็ลักษณะใบใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่สีของ ต้นหอมทะเลทรายจะเข้มกว่านะครับ และจุดเด่นสำคัญเลยนะครับ ที่ว่าไม่เหมือนกันเลยระหว่างว่านรวยไม่เลิกกับต้นหอมทะเลทรายก็คือ ต้นหอมทะเลทรายจะมีหัวนะครับ แล้วก็จะขึ้นกันเป็นกอซ้อนๆกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเลี้ยงไปนานๆก็จะยิ่งกอใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ และก็ที่ใต้ใบของเขาก็จะเป็นสีเรียบๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่านรวยไม่เลิกนะครับ ว่านรวยไม่เลิกก็คือเขาจะขึ้นกันก็คือ จะแยกเป็นต้นเลยนะครับ ต้นของใครของมันจะไม่รวมกันเป็นกอนะครับ แต่ก็มีหัวเหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้นี่ผม ผมดินลึกไปหน่อยก็เลยไม่เห็นหัวของเขานะครับ และนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง ว่านรวยไม่เลิก กับต้นหอมทะเลทรายนะครับ เป็นไม้ที่น่าเอามาปลูก ดูเล่นนะครับ สวย และก็ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองหามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ดูแลไม่ยากด้วย แล้วก็สวยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ